สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ผัดกะเพราไม่ได้ใส่พริกนะคะ ผัดไปแล้วหนึ่งกระทะนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาตาออกอีกนะคะ เราทำความสะอาดล้างกันก่อนค่ะ เอานี้ออกด้วยนะ หลังมันนะ ปลาหมึกถ้าโดนเกลือมันจะเด้งจะสดนะคะ ที่เราเตรียมไว้นะคะ เราเริ่มทำกันเลยนะคะ มะเขือนะ ไม่ได้ทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะหั่นใส่ผัดกะเพราด้วยนะคะ จะได้อร่อยอยากกินนะคะ มะเขือบ้านๆนะ นี่มีไหม อ๋อ มันหลายวันแล้วนะ มะเขือมันหลายวันแล้ว แช่เกลือไว้ก่อนนะคะ ถ้าไม่แช่ก็ลวกเลยก็ได้นะคะ กับปลาหมึกนะคะ เดี๋ยวเรา ลวกปลาหมึกกันค่ะ อันนี้น้ำเมื่อกี้วันลวกไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ลวกไปส่วนหนึ่งแล้วนะคะ ผัดแบบไม่มีพริกนะคะ อันนี้ก็จะลวกอีกค่ะ อันนี้ผัดใส่พริกนะคะ ปิดแก๊สเลยนะคะ เดี๋ยวลวกมะเขือต่อค่ะ ไม่ให้มันดำนะคะ เสร็จแล้วปิดแก๊สเลยค่ะ ตักออกนะคะ ใส่พอประมาณนะคะ พริกเตรียมไว้แล้วนะคะ อุ้ยไฟแรงค่ะทุกคน แป๊บเดียวไวมากเลย เมื่อกี้ไม่ได้ดูไฟ ไฟกลางๆนะคะ ใส่เลย ผัดเครื่องให้สุกค่ะ แล้วเอาปลาหมึกใส่ แล้วก็กะเพราใส่นะคะ แล้วเราก็ปรุงรสเลยนะคะ ใส่หัวหอมด้วยนะ ใครมีหัวหอมหัวใหญ่ก็ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ อันนี้มันมีหอมแขกนะ ใส่น้ำนิดนึง ช่วงนี้ก็เบาไฟก่อนก็ได้นะคะเดี๋ยวหมึกสุกเกินนะคะ ใส่ ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่พอประมาณนะคะไม่เค็มเดี๋ยวเราไปปรุงข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเค็มเกินนะคะน้ำมันหอยค่ะ อุ้ย แล้วก็ ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ นิดๆนะคะกลัวเค็มนะคะ นิดนึง ใส่ ดีนะคะ นิดๆนะคะ อันนี้เราเบาไฟอยู่นะคะ ใส่ ชูรสนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ นิดนึง ปลายช้อนนะคะ ให้มีรสชาตินะคะ แค่นี้นะคะแล้วเราก็เร่งไฟแล้วก็ผัดเลยนะคะแล้วก็ใส่ กะเพราเลยนะคะ ถ้าจะเติมสีสันก็ใส่ ซีอิ๊วดำได้นะคะแต่อันนี้มันไม่ใส่นะคะ ปิดแก๊สเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะตักเสิร์ฟค่ะ อุ้ย นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะจัดให้สวยงามเราก็จะถ่ายรูปนะคุณผู้ชม นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ อันนี้มะเขือนะนี่ค่ะ กรุบกรอบค่ะ อร่อยค่ะ อันนี้หมึกนะคะ นุ่ม อร่อยกำลังดีนะคะ กินกับข้าวพอดีเลย ไม่ต้องเติมแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ แบบนี้อร่อยแล้วค่ะ ไปลองทำดูนะคะ
โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ